ตอนนี้ผลงานของน้องๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่คิวจะให้น้องวินตาและน้องทาราเล่าผลงานของตัวเองให้ฟังหน่อยครับ
ของผมวาดดอกบัวครับ
แล้วในภาพมีอะไรบ้างครับ
มีทุ่งหญ้ามีนกแล้วก็มีบ่อน้ำครับ
น้องวินต้าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ
10ครับ10ครับ
10 เต็ม 10 เลย แล้วน้องทาราล่ะครับเล่าผลงานของตัวเองให้ฟังหน่อยครับ
ของทารามีนกเป็ดน้ำนะครับมีก้อนเมฆมีดอกบัวมีต้นหญ้านะครับแล้วก็มีน้ำครับ
ว้าวมีหลายอย่างมากเลยนะครับในภาพนี้น้องทาราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีครับ
10 เต็ม 10 10 เต็ม 10ครับ
10 เต็ม 10 เลยสุดยอดไปเลยครับพี่คิวอยากจะให้อาจารย์ลองวิจารณ์ผลงานของน้องๆหน่อยครับ
โอ้โห ดอกบัวชัดเจนมาก องค์ประกอบก็ดีด้วยนะครับ มีต้นหญ้านะ อันนี้สมจริงมากเลยนะลูก อาจารย์ให้10เต็ม10เหมือนกันเนาะ
เย
ไหนข้อดูอีกรูปสิครับ ว้าว รูปนี้มันเหมือนศิลปิน Impressionist นะ ชื่อคลอดโมเน่นะเขาเขียนตอนเช้าเขาเรียกว่า Impression Sunrise ภาพนี้อาจารย์นึกถึงภาพนั้นเลยที่ฝรั่งเศสนะ อาจารย์ให้10เต็ม10เหมือนกันครับ
เย
ว้า
้
ว
Amarin Tiwi.